ร่มจามจุรี นี้คือร่มใจ พี่น้องและเพื่อน ฟัง ใจเตือน เปรียบเหมือนแหล่งความรักซื่อตรง ถึงห่างไกลกัน
ชมรมจุฬาศูนย์เก้า เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อผู้แทนนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเก้า รวม แปด คณะ ปรึกษาหารือกันเพื่อจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี แห่งการเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย งาน ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองห้าศูนย์เก้า กำหนดในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศาลาพระเกี้ยว
เมื่อต้นปี จามจุรีงามล้น เครื่องหมา
ปี สองพันห้าร้อยเก้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ยของสิ่ง
เปิดรับนิสิตใหม่ เข้าศึกษาใน แปด คณะ จำนวน สองพันยี่สิบเอ็ด คน
เริ
พวกเราคือหนึ่งในจำนวนนั้น
ลา รับชาวจุฬา น้องใหม่ เบิกบานสำราญฤทัย น้องเรา มาใหม่หลายคน
เห็นจามจุรีสีงามทุกอย่างช่างงามล้ำล้น น้องเรา เข้ามาทุกคน เบิกบานกมลเริ่มต้นด้วยดี
ร้องกันเริ่มวันนี้เอง ร้องเพลงครื้นเครงเต็มที่ หมายเอาจามจุรี เป็นเกียรติเป็นสี ของชาวจุฬา เมื่อกลางปี จามจุรี ฝัก หล่น
เดินเดินเถิดรานิสิตมหาจุฬาลงกรณ์เดินเดินพร้อมหน้าเพื่อนำชัยมาจุฬาลงกรณ์ชโยชโยจุฬาสถานศึกษาสง่าพระนามใครจะยามเกียรติจุฬาเราจะยอมเราจะยอม ชิงจะชิงเอาชัยชิงด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬา เชียร์เถิดเราเชียร์ให้บำรุงน้ำใจของเราจุฬา พลีเถิดพลีกายพร้อมเลือดเนื้อเรายอมยกให้จุฬาจงมุ่งหน้าพาเอาชัยให้จุฬาให้จุฬา
บัณฑิตจุฬาลงกรณ์ทำงานในหลากหลายวิชาชีพ ในหน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ วงการศึกษา ธุรกิจ ภาคเอกชน และอื่นๆมากมาย ได้เติบโตในสายงาน มีผลงาน มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง
March, march along, we sing a song, we sing together. March, march along, we sing a song to see you win. See you will win again, just as the same as we will day. We will sing, see you will win, will win.
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเก้า และต้นปี สองพันห้าร้อยสิบ พวกเราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพิเศษของมหาวิทยาลัย
สามัคคี อาวุโสเทิดไว้ น้ำใจระเบียบเรานี้ พร้อมประเพณีเสริมให้มีแต่วัฒนา สีชมพูเชิดชูไว้คู่แดนไทย
โอเอเชียนเกม โอเอเชียนเกม เราชาวไทยต่างหัวใจปรีเปรม โอเอเชียนเกม
ชมพูเชิดชูไว้คู่แดนไทย แสงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา น้องพี่เราล้วนยิ้มแย้มพัดแจ่มหฤหรรษายึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อพ้องประชาชาติไทยทั้งมวล ทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์ พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า พุทธิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นิสิตเก่าจุฬารุ่น สองห้าศูนย์ศูนย์ จัดกิจกรรมคืนสู่เหย้าขึ้นเป็นครั้งแรก แล้วว่างเว้นไป ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงได้เริ่มอีกครั้งและต่อเนื่องสืบมา น้องใหม่จุฬา สองห้าศูนย์เก้า รวมตัวกันตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดสองกิจกรรมหลัก เพื่อหาทุนจัดงานและมอบส่วนหนึ่งแก่มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาการศึกษา ในวาระ หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าสิบปีนับวัน เราสถานแดนมา ไปสู่นอกรั้วจุฬายังห่วงหาใจไม่ห่างจางหาย จากงานแสนนาน
ห้าสิบ ปีห่างกันไป จึงสร้างความคุ้นเคย ด้วยการชวนกันเข้าวัด
ใจรักไม่คลายเพื่อในหัวใจเรา วิศวกรรม ผู้นำวิชาการช่าง ไฟฟ้าสร้างทางหลายหลากความกว้างสร้างฝันให้ไกล อักษรศาสตร์ภาษาเชี่ยวชาญวิทยา
นัดกันซ้อมเดิน
รำอำไพศิลปะนั้นใจ มอบไว้ชูเชิดจุฬา หญิงชายแรงใจ เจอใครนั้นนิเทศศาสตร์สื่อสารเก่งกาจองอาจสามารถในหลายเวที พอสถา
รวมทั้งไปร่วมสร้างพื้นที่สีเขียวให้วิทยาเขตสระบุรี
ประเพณีเราของน้องพี่สุขสารา นักการบัญชี ที่ควรวิธีคิดอ่านพาณิชย์ชำนาญธุรกิจเชี่ยวชาญยิ่งกว่าใคร ใคร ขอไหว้คารุ ด้วยคำสาธุมอบให้สร้างสรรค์เด็กไทยก้าวหน้าสดใส อนาคต
ประสบการณ์ทำงานแต่ละคนบวกความตั้งใจให้งานคืนสู่เหย้าสำเร็จลุล่วงใช้เวลาเตรียมการหลายเดือน
ศักดิ์ศรีชูชัยเรามาจากเกิดไว้นั้นชาวจุฬา รุ่งเรืองวิจัยไปเมธีฟิสิกส์เคมีวนีศาสตร์เรื่องลือพาราชาววิทยาศาสตร์ภูมิใจ เรากลับ ด้วยศักดิ์ศรีดีเด่น ห้าสิบปีไม่เว้นรักใครสังคมสดใส สมนา จุฬาลังคาวิไล รักเที่ยวทูลไว้ในหัวใจชาวจุฬา เราเธอ นามสถาบันใหญ่ เราต่างรักกันไว้รวมใจน้องพี่นั่นนา รักเรา ผูกพันคงมั่นเหมือนปลา รักเที่ยวเลิกฟ้าเราของจุฬาภูมิใจ เรากลับ ด้วยศักดิ์ศรีดีเด่น ห้าสิบปีไม่เว้นรักใครสังคมสดใส สมนา จุฬาลังคาวิไล รักเที่ยวทูลไว้ในหัวใจชาวจุฬา เรา
กิจกรรมทั้งสองสนุกสนานทั้งคนจัดและคนร่วมงาน มีเสื้อเหลือจากงานเดินวิ่งจำนวนหนึ่ง จึงเชิญชวนกันซื้อเสื้อแจกน้อง พี่ใจดีสมทบได้ถึงหลักแสนมอบให้น้องๆทั้งเสื้อและเงินเข้าโครงการ
สถานร้านมา ไปสู่นอกรั้วจุฬายังห่วงหาใจไม่ห่างจางหาย จากนานแสนนาน
ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประธานชมรมได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือแสดงเจตนาของชมรมที่จะมอบเงินจำนวน สองล้านบาทแก่มหาวิทยาลัย และได้ส่งมอบแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลายหลากความกว้างสร้างสรรค์ให้ไกล อักษรศาสตร์ภาษา เชี่ยวชาญวิทยาการใหญ่และลำอำไพศิลปะนั้นใจ มอบไว้ชูเชิดจุฬา หญิงชายแรงใจ สื่อไทยนั้นนิเทศศาสตร์สื่อสา
จุฬาของเราเมื่อวันวานและวันนี้ หลายสิ่งฝังใจยังจำได้ หลายอย่างดูจะเลือนไป สระน้ำและสนามฟุตบอลวันนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ด้วยพระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาล หอประชุมตกแต่งซ่อมแซม งามสง่ามีมนต์ขลัง หอกลางที่เคยคับแคบ วันนี้โอโถงกว้างขวาง หอนาฬิกายังมั่นคง ยืนยันความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ตึกจักรพงษ์แหล่งรวมสโมสรนิสิตและชมรมต่างๆ พัฒนาเป็นหอประวัติ สระว่ายน้ำหลังตึกหายไป กลายเป็นลานจักรพงษ์ ทางเดินมีหลังคาพาไปทั่วมหาวิทยาลัย หรือจะใช้บริการรถป๊อปก็วนเวียนไปได้ สิ่งก่อสร้างเก่าเปลี่ยนไป อาคารหลังแรกของจุฬาหรือเทวาลัยของชาวอักษร วันนี้อนุรักษ์เป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ตึกใหม่ๆสูงใหญ่เกิดขึ้นเต็มพื้นที่รองรับ สิบเก้า คณะวิชา สามย่านหายไป กลายเป็นจามจุรีสแควร์ อีกฝั่งถนนพญาไทมีศูนย์กีฬา ศูนย์อนามัย ไปรษณีย์และอื่นๆ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่สีเขียวเพื่อรับน้ำและสร้างความร่มรื่น ได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งของไทย ติดต่อกันมาสองปีแล้ว และอีกมากมาย ขอบคุณน้องๆผู้บริหาร แม้ภาระหน้าที่จะหนักหนา ก็ดูแลบ้านของเราอย่างดียิ่ง สมศักดิ์ศรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นิสิตเก่าจุฬาน้องใหม่ สองห้าศูนย์เก้า ได้กลับคืนเหย้า ด้วยความคิดถึง และด้วยสำนึกในพระคุณของแหล่งเรียนมา ได้พบปะเพื่อนร่วมรุ่น เสมือนได้ย้อนกลับไปเมื่อเยาว์วัย ได้รื่นเริงกันอีกครา และแม้วันเวลาจะผ่านไป จะอีกนานเท่าใด เพื่อนก็เป็นเพื่อนเสมอมา และจักตลอดไปขอต้อนรับทุกท่านสู่งาน ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองห้าศูนย์เก้า